ที่จอดรถของคนพิการหรือคนสูงอายุ
จะมีคนลักเข้าไปจอด ทั้งที่ตัวเองไม่ควรจะจอด
ตามหลักมันควรจะให้คนที่สังขารเดินไม่ไหวจอดไม่ใช่เหรอ
รู้ได้ยังไงว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ใช้สำหรับคนพิการหรือผู้สูงอายุจริงหรือเปล่า
เขาอาจจะอายุ 65 70 แล้วแต่ว่าหน้ายังหนุ่มเหมือน35 ก็ได้
มีบัตรอันเนี้ยบัตรอย่างนี้เลยเป็นบัตรประจำตัวผู้สูงอายุหรือคนพิการ
ครับ ครับ
ไม่ใช่บัตรประจำรถถ้าคุณใช้ผิด โดยการมั่วโดยการอะไร
แสนกว่าบาท
4,200 เหรียญได้ประมาณ 150,000
ค่าปรับเมืองไทยถ้ามีอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ต้องทะเลาะกัน เวลาไปตามห้างต่างๆอาจารย์ผมจะเห็นมันมีที่จอดรถตรงชั้นที่มันจอดสะดวกสะดวกด้วยนะอาจารย์อย่างเซ็นทรัลเนี่ยชั้น2ที่มันจอดปุ๊บแล้วเข้าห้างได้ทันทีอย่างเงี้ยมันก็จะมีป้ายเป็นรูปสีฟ้าๆมีรูปเหมือนรถเข็นอยู่ ก็เข้าใจอ่ะมันเป็นที่จอดรถของ คนพิการหรือคนสูงอายุวันก่อนผมเห็นอาจารย์เจิมศักดิ์ถอยรถเข้าไปจอด อาจารย์เจิมศักดิ์พิการเมื่อไหร่แก่เมื่อไหร่อาจารย์
อ้าว ผมอายุ 75 แล้ว
โอ้โห
ตามหลักเนี่ยเขาบอก 60 ก็จอดได้
แต่ว่าตามหลักมันควรจะให้คนที่ สังขารเดินไม่ไหวจอดไม่ใช่เหรอ
โอ้แล้วคุณไม่เห็นเลยว่าถ้าคุณให้ผมเดินไกลเนี่ยผมเป็น
ครับ
ข้อสะโพกเสื่อม
ครับ
มันก็อาจจะมีปัญหาได้ แต่คุณพูดจริงนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเมืองไทยเนี่ยดีขึ้นเยอะ มีที่จอดรถสำหรับผู้สูงอายุและคนพิการ
ครับ
บางแห่งก็มี 2-3 ที่ และคุณสังเกตดูที่จอดรถของผู้สูงอายุและคนพิการเนี่ย จะกว้างและมีด้านข้างเผื่ออีกหน่อยหนึ่งตีตารางเป็นสีเหลือง
เพราะมันมีสเปซให้เอาวีลแชร์ลงได
ๆให้เอารถเข็น้เนี่ยเข้าไปได้
ครับ
และเขาก็จัดให้สำหรับที่เดินน้อยที่สุดใกล้ที่สุดเพื่อเอื้ออำนวยผมว่าประเทศไทยอันนี้ก็ต้องชมนะ
ครับ
ว่า มันมีกฎเกณฑ์เกิดขึ้นอาคารใหม่ทุกแห่งจะมี
ทุกที่
ทุกที่อันนี้ดีแต่มันมีปัญหาอย่างที่คุณพูดแหละครับว่า
ครับ
คนที่มาจอดเนี่ยรู้ได้ยังไงว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ใช้สำหรับคนพิการหรือผู้สูงอายุจริงหรือเปล่า
ครับ
อันนั้นคือโจทย์ใหญ่เลย ก็มีคนบอกว่าทำสติ๊กเกอร์ติดสิสติ๊กเกอร์ติด แต่รถคันนี้ อาจจะคนขับอาจจะไม่ใช่ผู้สูงอายุหรือคนพิการ
ลูกสาวอาจารย์จะยืมรถอาจารย์ไปขับก็ได้
หรือใครจะเอารถไปขับก็ได้เพราะฉะนั้นรถไม่ใช่เป็นผู้สูงอายุ
ครับ อืม
มันก็จะมีปัญหา
ครับ
ผมเคยเห็นข่าวในห้างห้างหนึ่ง ปรากฏว่าเขาโกรธมากเลยคนนั้นเนี่ยรู้สึกอุดมการณ์มาก เห็นมีคนเอารถเข้ามาจอดแล้วก็เดินเข้าห้าง แต่เป็นคนหนุ่มสาวเดินเข้าห้าง ก็ ทุบรถเลยยอมเสียเงิน้เลยทุบรถเลยมีข่าวมา
โอ ครับ
ว่าเฮ้ยไอ้นี่ทำผิดกฎ แต่ปรากฏว่ามีคนมาถามแล้วคุณรู้เปล่าว่าเขาจะมารับผู้สูงอายุกลับ
อ่า
อ้าวมันก็มีปัญหาอีกว่า
ครับ
ถ้าคุณดูคนใช้สายตาดูเนี่ยว่าผู้สูงอายุหรือเปล่าหรือพิการหรือเปล่าใช้สายตาดูมันก็มีปัญหา
บางทีมันดูไม่ออกอืม
เพราะว่าเขาอาจจะมาส่ง
ครับ
หรือเขาอาจจะมารับ
ครับ
หรือเขาอาจจะมาด้วยกัน
เขาอาจจะอายุ65 70แล้วแต่ว่าหน้ายังหนุ่มเหมือน35ก็ได้
ตกลงมันมีปัญหา
ครับ
ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ประเทศไทยยังไม่ยอมที่จะแก้ไขปัญหานี้ตอนนี้ก็ยังมั่วๆกันอยู่ก็จะมีคนลักเข้าไปจอด
อืม
ทั้งที่ตัวเองไม่ควรจะจอดสหรัฐอเมริกาและในหลายประเทศในยุโรป รวมทั้งออสเตรเลียด้วยเขามีระบบที่ผู้สูงอายุ หรือคนพิการ
ครับ
มีบัตรอันเนี้ยบัตรอย่างนี้เลยเป็นบัตรประจำตัวผู้สูงอายุหรือคนพิการ
ครับ ครับ
ไม่ใช่บัตรประจำรถ
อืม
ก่อนที่คุณจะได้บัตรอันนี้
อืม
คุณจะต้องไปให้ทางการเขาพิสูจน์หรือตรวจสอบก่อนว่าคุณเป็นผู้สูงอายุหรือคนพิการจริงหรือเปล่า
ครับ
บัตรอันนี้จะเอาไปไว้ที่ไหนนะ
แขวนไว้ที่กระจกรถ
ตรงเนี้ยแขวนที่กระจกรถ
เวลาจานจอด
ใช่ไหม
ครับ
เวลาคุณไปจอดปั๊บคุณก็เอาอันนี้แขวน
แขวน
เพราะแขวนเนี่ยตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลที่จอดรถเขาก็มามองเขาก็รู้ว่าโอ้
ครับ มีคนพิการ
รถคันนี้มารับคนพิการเพราะว่าบัตรอันนี้ประจำตัวคนพิการ
ครับ
หรือมาส่งคนพิการหรือรถคันนี้มีคน
ครับ
พิการหรือผู้สูงอายุแน่นอน
หรือเขาเห็นปุ๊บเขาก็อ้าวบัตรอันนี้มันหมดอายุไปแล้วนี่หว่าคนนี้อาจจะเคยเป็นพิการชั่วคราวอย่างเช่นขาหักสามารถที่จะใช้ได้ถึงวันที่30เดือนมิถุนายน2019หมดอายุไปแล้วยังเอาป้ายหมดอายุมาแขวนอีก
คุณพูดอันนี้ก็ถูกแล้วคนพิการมักจะมีพิการชั่วคราว กับพิการถาวร
ครับ
ถ้าพิการชั่วคราวเช่นขาหัก
ครับ
แพทย์เขาประเมินแล้ว6 เดือนอย่างมาก
อ่า
เขาอาจจะให้แค่6 เดือน
เขาก็ป้ายก็อยู่วันหมดอายุ
ป้ายนี้มันก็จะมีบอกไว้ว่าหมดอายุเดือนไหนปีไหน
ครับ ครับ
มันก็จะบอก
ครับ
หรือคนท้อง
ครับ
นี่เขาถือนะครับ
เป็นคนที่ยังได้สิทธิพิเศษ
ได้สิทธิในการช่วยเหลือเหมือนกัน
ครับ ครับ
หรือผู้สูงอายุก็ตาม
คือกลุ่มคนเนี่ยเขาจะเรียกว่ากลุ่มแฮนดิแคปก็คือพวกที่ได้แต้มพิเศษ
บางประเทศเขาคนละสี
อืม
ถ้าพิการถาวรกับผู้สูงอายุ ได้สีหนึ่งไปเลยเพราะว่าเพราะอันนี้
อืม
มันจะตายอะนะตายแล้วถึงจบ
ครับ ครับ
หรือบางประเทศก็จะต้องมีบอกว่ามีวันหมดอายุก็ว่ากันไป
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
คราวนี้คนไทยก็มักจะคิดว่า มันก็ขอยืมกันไปได้ว่ะ
อืม
เนี่ยบัตรของเจิมศักดิ์อ้าววิทยเยนเอา
เอามาแขวนป้ายผมอ่ะ
ไปแขวน
ผมจะได้จอดรถสะดวกสะดวกไม่ต้องวนเยอะ
คุณลองอ่านตรงนี้ดิ
เขาเตือนว่าการใช้อย่างผิดกฎหมายเนี่ยสามารถที่จะโดนปรับได้สูงสุด
เท่าไหร่
4,200 เหรียญ
ใช้หนึ่งครั้งถ้าคุณใช้ผิด โดยการมั่วโดยการอะไร
แสนกว่าบาท
4,200 เหรียญได้ประมาณ 150,000ของออสเตรเลียก็แพงมากๆเหมือนกัน
ค่าปรับ ครับ
เพราะว่าเขาให้สิทธิพิเศษกับคนที่ต้องการความช่วยเหลือ
ครับ
แต่คุณมั่วเอาไปใช้
ครับ
เขาปรับค่อนข้างแพง
ครับ
และก็เลยไม่ค่อยเกิดกรณีที่มีคนมั่วเพราะว่าค่าปรับแพง
อ่ะ ค่าปรับมันโหด
และขณะเดียวกันคนก็ไม่ค่อยอยากหรอกตัวเองเป็นคนพิการ
พอไปหยิบของอาจารย์มาก็มาอ่านรายละเอียดนิดนึงเขาลง detail เยอะนะอาจารย์น่าสนใจ
ว่าไงอีก
ตั้งแต่ตรงหัวเลยบอกว่าให้ถอดป้ายนี้ก่อนขับ รถอันนี้ดีนะเพราะว่าแขวนตรงกระจกมองต่างถ้าเกิดคุณไม่เอาป้ายนี้ออกแล้วขับไปเนี่ยคุณไม่ต้องโชว์ใครแล้วว่าคุณเป็นคนพิการแต่มันจะบังสายตาคุณในการขับรถเพราะบอกว่าให้ remove from mirror before driving vehicle นะครับก็อันนี้เขียนไว้ชัดเจน
ก่อนจะขับออกไปก็ต้องถอดออกเพราะตอนนั้นไม่ได้จอดนี่สำหรับเอาไว้จอดถูกไหมครับ
ถอดออกก่อน เอาไว้จอดอย่างเดียวนะครับแล้วก็มันมีจุดที่น่าสนใจก็คือว่า คือที่อเมริกาเนี่ย <coughs> ปั๊มน้ำมันมันจะมีปั๊มน้ำมันอัตราที่ เติมน้ำมันด้วยตัวเองคือ self service ราคาจะถูกกว่าปั๊มน้ำมันแบบ full service แต่ถ้ามีป้ายอันนี้เนี่ยไปเติมน้ำมันที่ full service เนี่ยเขาให้คิดราคาแบบ self service เพราะอะไรเพราะว่าคนขับรถคนนั้นหรือคนพิการคนนั้นไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองในการเติมน้ำมันได้
หรือไม่สะดวกที่จะลงมา
อ่า
เมื่อเห็นป้ายอันนี้โชว์ป้ายเขาจะเติมให้แต่คิดราคาเหมือนกับ
อ่า
self-service
เหมือนกับ self service
คือราคาต่ำสุด
ครับเมืองไทย ถ้ามีอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ต้องทะเลาะกัน นะอันนี้คือของตัวอย่างของอเมริกาซึ่งเข้าใจว่าออกเพราะมันเป็นตราสัญลักษณ์ของแคลิฟอร์เนียเข้าใจว่าออกโดย
แต่
ที่ทำการของ county นั้นๆเป็นคนออกให้นะครับ
คุณพูดประเด็นนี้ดีเลย ประเด็นคือว่าใครประเทศไทยควรจะเป็นคนออก
โอ้ผมเห็นเลยครับช่องทางทำมาหากินของหน่วยงานราชการที่ออกใบนี้อาจารย์อยากได้ไหมอาจารย์ไม่ต้องพิการก็ได้เดี๋ยวกรม ออกให้ขอ10,000
ผมคิดว่าทุกอย่างอย่ารวมที่ส่วนกลาง
ครับ
อย่าให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นคนออก
หรือขนส่งทางบกล่ะ
อย่าให้ขนส่งทางบกเป็นคนออก เพราะว่าทุกอย่างมันรวมศูนย์อยู่ที่ส่วนกลางหมด
เออ
และทำไมคุณไม่กระจาย77จังหวัด
ให้ท้องถิ่นออกเหรอ
และใน77จังหวัดแต่ละจังหวัดก็มีหลายท้องถิ่น
ครับ
ท้องถิ่นเนี่ยเขารู้เลยว่าใครเนี่ยเป็นใครถูกไหมครับ
อบตก็จะรู้กันหมดว่าในตำบลนั้นใครพิการจริงพิการเทียม
หรือใครสูงอายุหรือเปล่า
ครับ
และถ้าให้ท้องถิ่นเป็นคนออก โดยที่ให้โรงพยาบาลหรือแพทย์เพราะสมัยนี้แพทย์ยังพอเชื่อใจได้และแพทย์กับท้องถิ่นเนี่ยจะได้คานและดุลกันอยู่ด้วยบางส่วน เป็นแพทย์จะได้ตรวจว่า พิการ
พิการจริงหรือพิการวันถึงวันที่เท่าไหร่
จริงไหม หรือพิการชั่วคราวถึงวันที่เท่าไหร่
ครับ
จะหมดความพิการ
ครับ
เช่นท้องจะคลอดเมื่อไหร่
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
และให้ อบต.เทศบาลหรืออบจ.เนี่ยเป็นผู้ที่ไปมีสิทธิ์ในการที่จะออกใบอันนี้ และโรงพยาบาลเขามาช่วยตรวจผมว่าถ้าอย่างนี้พอจะไปได้ไหม
ผมเห็นด้วยนะผมว่าแพทย์เนี่ยเป็นหน่วยงานที่หรือว่าเป็นอาชีพที่ได้รับความเชื่อถือยกย่องไว้วางใจที่สุดละในบรรดาทุกๆอาชีพแต่ มาคานกับท้องถิ่นก็ดีเพราะว่าอาจารย์จะลืมว่าท้องถิ่นเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นหน่วยงานที่ มีการทุจริตคอร์รัปชันเยอะที่สุดองค์กรส่วนท้องถิ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะมีคนพิการเทียมเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราจะต้องอนุญาตพร้อมกับใบรับรองของแพทย์เนี่ยผมเชื่อได้ผมก็ยังจับตามองนะว่าเมื่อไหร่โรงพยาบาลตำรวจส่งข้อมูลเวชระเบียนให้แพทยสภาครบผมก็เชื่อมั่นในแพทยสภานะอาจารย์
จริงๆแล้วคุณพูดถูกนะผม ค่อนข้างเชื่อแพทย์ แม้จะมีกรณีแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ ที่มันไม่ค่อยน่าเชื่อถือ
แต่ก็ยังดีนะมีผู้สถาบันที่ควบคุมกำกับจริยธรรมแพทย์อีกที
ก็ยังไปได้แต่ที่คุณพูดว่าท้องถิ่นเนี่ย แม้จะมีชื่อเสียงว่าโกงมากที่สุด
ครับ
ผมขอเถียงกับคุณประเด็นนี้ท้องถิ่นมีทั้งหมดกี่พันท้องถิ่น
โอ้ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย4,000 กว่าองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น
และจำนวนท้องถิ่นทั้งหมด ถ้าส่วนกลางมันก็ดูเหมือนหนึ่ง
หนึ่งเนี่ย
4,000 มันก็ต้องมีสมมติว่าคุณโกงสัก100
ครับ
ถ้าคิดเป็นสัดส่วนละ100กับ 4,000 มันน้อย
ครับ
แต่ว่าพอบอกโอ้ตั้ง100ท้องถิ่นได้ยินเดี๋ยวได้ยินท้องถิ่นนั้นท้องถิ่นนี้
มากลายเป็นเยอะที่สุด
ก็เลยดูว่าเขาโกงเยอะ
อืม
และจำนวนเงินที่โกงเป็นไงครับเทียบกับส่วนกลาง
ใช่ส่วนกลางมันมีงบประมาณสูงกว่าเยอะมากอาจารย์
อย่างเช่น มันบอกว่าจะทำให้ฝุ่นหายล่อ140 ล้านไปเอาไปให้คนเอาไป
ขึ้นรถไฟฟ้าฟรี
อย่างเงี้ยแล้วก็จะเพิ่มจาก140ไปเป็น300กว่า คุณก็เห็นว่าส่วนกลางเนี่ยเวลามันใช้เงินเนี่ยมันหนักหนักหนาสาหัสกว่าท้องถิ่นเยอะเลยอันนี้ต้องขอเถียงกับคุณนิด
แต่จะโกงยังไงก็ตามอาจารย์ถ้าขึ้นชื่อว่าโกงจะเป็นท้องถิ่นโกงหรือส่วนกลางโกงเนี่ยคนไทยไม่ควรจะยอมทนกับการโกง
ถูกต้องเพราะฉะนั้นต้องมีคานและดุลกัน
นะครับ กลับมาที่อันนี้นะผมว่าของอเมริกาเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นประเทศแรกๆเลยที่คิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็สีฟ้าเนี่ยมันกลายเป็นสีที่สากลรับรู้กันละเรียกได้ว่าไปในทุกประเทศเนี่ยถ้าเป็นที่จอดรถที่ทาสีฟ้าเขาจะทาสีฟ้าให้จอดรถเลยนะโดยที่ไม่ต้องเห็นสัญลักษณ์รูปคนพิการนี้ก็ตามเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเป็นที่จอดรถสำหรับ คนพิการ ซึ่งอันเนี้ยมันต้องยอมรับว่าอเมริกาเป็นตัวนำขึ้นมา แต่ว่าในหลายประเทศนะครับก็ต้องบอกเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้นอาจารย์ ในประเทศญี่ปุ่นเองเขาอาจจะไม่มีป้ายแขวนแบบนี้ แต่ท้ายรถเขาเนี่ยจะมีสัญลักษณ์แต่ของเขาใช้เป็นสติกเกอร์นะก็เป็นสติกเกอร์เป็นรูปเหมือนกับใบพัด แล้วก็จะเป็นสีสีมันอาจจะดูเป็นสีสันหน่อย แต่ก็อันนั้นอาจจะทำข้อดีก็คือว่าอย่าง เวลาที่เราขับรถเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเรากำลังขับรถตามหลังคนแก่อยู่นะ ให้อภัยเขาบ้าง ไม่ต้องไปบีบแตรเร่งเขาไม่ต้องไปจี้ตูดเขาข้อดีของการใช้สติกเกอร์มันก็อาจจะมีบ้าง แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องถาวร แต่ว่า คือสังคมนะถ้าคนซื่อสัตย์สักอย่างเนี่ย ถ้าผมไปขับรถของคุณปู่คุณย่าที่มีตราข้างหลังแปะ แต่ผมไม่พิการนะผมก็ไม่ไปจอดรถที่พิการก็ได้ อันนี้ก็คือข้อดีคือมันถอดได้ อันนั้นคือข้อเสียคือมันติดถาวร แต่อย่างน้อยมันเตือนคนให้รู้ว่ารถคันนี้มีคนพิการอยู่
คุณรู้ไหมว่าผู้สูงอายุเนี่ยก็คือคนพิการ
ครับ
จะค่อยๆพิการทีละส่วน
ครับ
ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ละ
50 กว่าแล้วครับ
50 กว่า คุณรู้ไหมว่าพออายุมากขึ้นเนี่ยอวัยวะแต่ละส่วนก็จะเริ่มเสื่อมลง
ขอสำรวจก่อนนะ
และคุณก็จะเริ่มพิการทีละส่วนไปเรื่อยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุเขาจึง ให้สิทธิพิเศษเหมือนกับคนพิการ
ครับ
สมองก็ช้ากว่า
ครับ
การเดินก็ช้ากว่า มันมีเดินไปก็เจ็บปวดไปเรื่อยๆ เป็นคนพิการทีละส่วน และบางทีหลายๆส่วนพร้อมๆกันด้วยซ้ำและคุณรู้ไหมว่าประเทศไทยถ้าไม่เตรียมคิดในเรื่องพวกอย่างนี้
ครับ
นี่คือตัวอย่างเล็กๆ ประเทศไทยกำลังจะมีผู้สูงอายุมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
ในอีกไม่ถึง10 ปีข้างหน้า
ครับ
เราจะมีผู้สูงอายุถึง 30% ของคนทั้งประเทศ
ครับ
และถ้าคุณไม่เตรียมระบบรองรับ ถึงเวลานั้นมันก็จะเกิดโกลาหลกันใหญ่
ถึงเวลานั้นเราอาจจะเห็นตึกจอดรถสีฟ้าทั้งตึกเลยก็ได้อาจารย์
<laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้
คุณผู้ชมสามารถที่จะ คอยชมทั้งในช่องทางของ YouTube Watchdog Channel และ Around The World Thailand นะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ถอนพิษ คุณผู้ชมก็จะได้รับการเตือนว่าเรากำลังถอนพิษกันอยู่